เอาทีนี้มาถึงคำว่ากินกิน ในภาษาคนคำว่ากินกิน คือกินด้วยปากกินก็ไปกินทางปาก หรือว่ากิน จึงมีความหมายแทนกัน จึงไม่ต้องกินด้วยปากก็เรียกว่ากิน เหมือนเล่นหมากรุกน่ะ กินม้ากินโคนกินเรือก็เรียกว่ากินกินเหมือนกัน ไม่ต้องกินทางปาก มันเป็นการกินหรือเอาด้วยกิเลสตัณหา ภาษาคนกินนี่กินด้วยกิเลสตัณหา ถ้าเป็นภาษาธรรมกินหรือเอาด้วยสติปัญญาที่ถูกต้องไม่มีโทษ ภาษาคนกินด้วยกิเลสตัณหาน่ารังเกียจ ภาษาธรรมกินด้วยสติปัญญาหรือเอาด้วยสติปัญญาได้มาด้วยสติปัญญา